จับประเด็นท้องถิ่นสุดสัปดาห์เสาร์อาทิตย์นี้ กับศึกเลือกตั้งพิจิตร 54 พบกับนราพัฒน์แก้วทอง ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพิจิตรเขต 2 พรรคประชาธิปัตย์ ร่วมสนับสนุนข่าวโดยร้านพิจิตรสื่อสาร ศูนย์รวมโทรศัพท์มือถือทุกรุ่นทุกระบบ ตรงข้ามห้างชัยพงศ์ตลาดเทศบาล 2 พิจิตร
สวัสดีครับคุณผู้ชมทาง เคทีวี เคเบิลทีวีพิจิตรครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งครับที่ เคทีวี เคเบิลทีวีพิจิตรได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์ผู้สมัครสสพรรคประชาธิปัตย์นะครับ สำหรับเขตเลือกตั้งเขตที่2นะครับซึ่งผู้สมัครก็ไม่เป็นใครอื่นครับก็คือคุณนราพัฒน์แก้วทองวันนี้มาอยู่กับรายการของเราแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ซึ่งเทปที่ผ่านๆมานะครับเราก็ได้นำเสนอผู้สมัครสส ตอนนี้เรียกว่าเกือบทุกเขตแล้วนะครับเกือบทุกท่านแล้วที่ตอบรับเข้ามาร่วมในรายการของเรานะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยต้องขอขอบพระคุณนะครับที่ท่านนราพัฒน์ สละเวลามีค่านะฮะช่วงนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับก็ทราบอยู่แล้วว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เป็นเวลาเป็นช่วงเวลาที่มีคุณค่ายิ่งที่ผู้สมัครจะต้องลงพื้นที่นะครับเพื่อ ขอคะแนนเสียงจากประชาชน
ครับยินดีครับ
ที่อยู่ในพื้นที่นะครับต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับคำถามแรกๆที่อยากจะเรียนถามท่านนราพัฒน์ก็เป็นเรื่องของประวัติการศึกษานะครับเรื่องของอาจจะพูดถึงที่มาที่ไปนิดนึงนะครับที่เป็นเหตุจูงใจให้เข้าสู่แวดวงการเมืองครับ
ครับ ผมเองก็จบการศึกษานะครับระดับตั้งแต่ประถมมัธยมนะครับที่กรุงเทพมหานครนะครับก็เรียนที่กรุงเทพมาโดยตลอดนะครับ จบปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับแล้วก็ไปศึกษาต่อปริญญาโทที่ประเทศสหรัฐอเมริกา National University นะครับก็กลับมาทำงานอยู่ในบริษัทของคุณพ่อนะครับก็ทีแรกไม่เคยคิดเหมือนกันที่จะเข้ามาสู่แวดวงการเมืองนะครับก็ทำเรื่องธุรกิจเป็นหลักนะครับแต่มันมีจุดหักเหนะครับก็คือ ปี 2540 ที่มีการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญมีการแบ่งเขตเลือกตั้งเป็นแบบบัญชีรายชื่อเป็นแบบเขตเลือกตั้งนะครับคุณพ่อก็ถูกวางตัวให้ไปอยู่ในระบบบัญชีรายชื่อของพรรค
ครับ ครับ
นะครับก็ในเขตพื้นที่ก็คงประกาศหาผู้สมัครที่จะมาลงแทนนะ
ครับ
ตอนนั้นก็พยายามไปทาบทามคนนู้นคนนี้ก็ยังไม่มีใครที่จะเข้ามาที่จะมาสมัครอาสา
ครับ
ก็มาถึงตัวเองคุณพ่อบอกว่าสนใจไหมอยากมาลงพื้นที่ไหม
ครับ
ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วถึงแม้ผมจะเรียนอยู่ที่กรุงเทพมหานครเนี่ยแต่ตอนเด็กๆเนี่ยผมกลับบ้านบ่อยมาอยู่ที่บ้านคุณพ่อที่หนองปลาไหลที่อำเภอวังไสฟูนะครับตอนนั้นเป็นกิ่งอำเภอนะครับก็มาเล่นวิ่งเล่น
ครับ
กลับมาอยู่กับคุณปู่คุณย่านะครับเด็กๆก็ค่อนข้างที่จะมีความผูกพันอยู่สำหรับจังหวัดพิจิตรอยู่แล้วนะฮะก็เมื่อ บอกอ่ะลองดูนะครับตอนนั้นเป็นตำแหน่งเป็นผู้ช่วยสสนะคุณพ่อแต่งตั้งให้เป็นผู้ช่วยสส ก่อนที่จะมาลงเลือกตั้งเนี่ยคุณพ่อพาไปเปิดตัวแล้วก็ให้ออกงานแทนเหมือนกับว่าให้ชาวบ้านเขา เอาไหม ชอบไหม เราชอบไหมหนึ่งพี่น้องประชาชนตอบรับไหม2 ปีก่อนที่จะมีการเลือกตั้งผมลงพื้นที่ทำงานแทนคุณพ่อไปออกงานบวชงานแต่ง
ครับ อืม ครับ
ไปขึ้นเวทีไปปราศัยไปพูดจา
ครับ
2 ปีนะครับตรงนั้นก็เลยพอถึงเวลาการเลือกตั้งเกิดขึ้นจริงๆนะครับเราก็เลยอาสาบอกโอเค
อืม
ลองดูก็เข้ามาลงรับสมัครเลือกตั้ง
อืม
ในเขตจังหวัดพิจิตรแทนคุณพ่อส่วนคุณพ่อก็ไปอยู่ในบัญชีรายชื่อ
ครับ อืม
นะครับ
ก่อนที่จะเข้าสู่วงการการเมืองอย่างเต็มตัวเนี่ยมองภาพการเมืองแตกต่างจากหลังจากที่เข้ามาสู่วงการการเมืองแล้วหรือเปล่าครับ
คือจริงๆแล้วผมอยู่ในการเมืองเนี่ยคุณพ่อเริ่มเล่นการเมืองตั้งแต่ปี 2518 ผม6
ครับ
ขวบเองตอนนั้น
อืม
แล้วก็อยู่กันมาเห็นมาโดยตลอดว่าคุณพ่อทำงานแบบไหนอยู่ตรงไหนดึกดื่นแค่ไหนชาวบ้านจะมาหาต้องเปิดประตูรับโทรศัพท์ดึกดื่นต้องเปิดเอาไว้ชาวบ้านโทรมา
ครับ
ร้องเรียนเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับเกิดภัยธรรมชาติเกิดน้ำท่วมเกิดที่ไหนเนี่ยเราเห็น
ครับ ครับ
ภาพสิ่งที่คุณพ่อได้สะท้อนให้เราเห็นตั้งแต่เด็กๆนะครับ
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านกำนันมาหาชาวบ้านมาหาเนี่ยนะครับเรารับแขกรับรองผู้ใหญ่บ้านกำนันที่เข้ามาพบคุณพ่อเนี่ยมันมีความผูกพันอยู่แล้วแล้วก็
อืม ครับ อืม
คุณพ่อเป็นรัฐมนตรี ก็มา 2-3 สมัยตอนที่ก่อนที่ผมจะมาเริ่มเล่นการเมืองเพราะฉะนั้นผมก็จะเห็นว่าการเมืองของจังหวัดพิจิตรเนี่ย
ครับ
ก็น่าสนใจแล้วก็ไม่มีอะไรที่มันผิดแผกแตกต่างไปมากนักเพียงแต่ว่าในเรื่องของระบบพรรคมันเริ่มเข้มแข็งขึ้น
อืม ครับ
มันมีเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงระบบมีระบบปาร์ตี้ลิสต์ระบบสสเขตนะครับมีการจัดตั้งรัฐบาลที่พรรคใหญ่ตอนนี้ก็รู้สึกเกือบผมใช้คำว่าเกือบนะว่าเกือบที่จะทำให้การเมืองเนี่ยเหลือพรรคน้อยลงมันมีอยู่ช่วงหนึ่งมันมีการเปลี่ยนแปลง
ครับ อืม ครับ
เรียกว่าการเมืองเนี่ยจะแบ่งขั้วกันอย่างชัดเจน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการเมืองมันก็เดินของมันไปตามระบบที่ผมเห็นนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งค่อยๆเรียนรู้
อืม
ค่อยๆพัฒนาผมเห็นว่าพี่น้องประชาชนที่มีความสนใจเรื่องนี้
ครับ อืม
ค่อยๆเรียนรู้และค่อยๆพัฒนาเพราะฉะนั้นพรรคการเมืองก็เลยเริ่มโดดเด่นขึ้นมีการนำ
ครับ ครับ
นโยบายเชิงการตลาดเอามาใช้ในการเมืองเพราะฉะนั้นการเมืองในอดีตกับปัจจุบันเนี่ยจริงๆคล้ายๆกันแต่วิธีการรณรงค์หาเสียงหรือวิธีการนำเสนอจะแตกต่างกันออกไปแล้ว
อืม ครับ
สมัยก่อนก็คือรถคันหนึ่งลงไปเรื่อยๆนะครับหาเสียงคำไหนแล้วนั่นเหมือนสมัยคุณพ่อที่เขาเล่าให้ฟังนะว่า
อืม ครับ
ดึกดื่นแค่ไหนก็ขับรถไปบางทีถนนหนทางสมัยก่อนยังไม่ดีเท่านี้ไปถึงก็ต้องนอนที่บ้านชาวบ้านก็ต้องค้างในบ้านชาวบ้านนะครับตอนนั้นน่าจะเป็นเรื่องของบุคคล
ครับ อืม ที่เข้าไปผูกพันกับพี่น้องประชาชน
อืม
แต่หลังๆมาผมก็เห็นว่าการเมืองมันเปลี่ยนแปลงไปเริ่มมีการนำนโยบายมาชูเป็นประเด็นทางการเมือง
อืม ครับ
เริ่มมีการนำสื่อเชิงการตลาดมาเข้ามาสู่การเมืองเพราะฉะนั้นการเมืองก็เลยค่อนข้างจะเปลี่ยนคือเปลี่ยนในรูปแบบนี้คือรูปแบบการนำเสนอที่เป็นนโยบายมากขึ้นมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับแล้วก็ผู้สมัครเองก็ต้องมีทำการบ้านมากพอสมควรที่จะเข้าไปเพราะฉะนั้นการเจอพี่น้องประชาชนการถูกพี่น้องประชาชนตั้งคำถามจะต้องมีคำตอบให้เขา
อืม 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 อืม
นะเพราะฉะนั้นผมว่ามันก็เป็นอะไรที่ก้าวเป็นการก้าวพัฒนาในระบบประชาธิปไตย
อืม
ในการเลือกตั้ง
ในยุคปัจจุบันนี้ท่านนราพัฒน์รู้สึกไหมครับว่าประชาชนเนี่ย มีการตั้งคำถามที่มากขึ้นกว่าแต่ก่อน
ใช่ครับ
อืม
ถูกต้องเลยเพราะว่าแต่ก่อนนั้นก็ฟังอย่างเดียวเขาว่ายังไงก็ไปตามที่เขาว่าแต่วันนี้เริ่มคิด เริ่มสนใจเริ่มตั้งประเด็นคำถาม นโยบายที่พูดมาทำได้ไหมดีไหม
อืม อืม
ทำไมไม่ทำอย่างนั้นทำไมไม่ทำอย่างนี้ทำแบบนี้แล้วเขาจะได้อะไรเขาก็เริ่มมีการ
อืม อืม ตอนนี้
สื่อสาร
ตอนนี้
สองทางกลับมา
การปราศัยกับประชาชนเนี่ยไม่ใช่ว่าประชาชนจะฟังนโยบายแล้วผ่านเลย
ใช่ครับ
ประชาชนจะเก็บไปคิด
ครับคิดครับ
แล้วก็ดูว่าจะ เป็นไปได้จริงหรือเปล่าในนโยบายที่หาเสียง
ถูกต้อง ใช่ครับ
ท่านนราพัฒน์พูดถึง การแบ่ง การเมืองแบ่งอาจจะเรียกว่าแบ่งขั้วก็จะดูรู้สึกรุนแรงไป ขออนุญาตใช้คำว่า พรรคจำนวนพรรคน้อยลงเนี่ย
ครับ
นะที่พูดถึงเมื่อสักครู่เนี่ย
ครับ
ที่ในอดีตประเทศไทยเราก็เกือบจะสู่ยุคนั้นนะฮะ
ครับ
ท่านนราพัฒน์มองเห็นว่าพรรคการเมืองน้อยหรือจำนวนมากมีผลดีผลเสียกับประเทศไทยยังไงครับ
ผมมองแล้วอย่างในประเทศมหาอำนาจหรือประเทศใหญ่ๆเนี่ยเขาไม่มีพรรคการเมืองเยอะครับเขามีเพียงไม่กี่พรรคสองพรรคหรือสามพรรคเอง
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เป็นฝ่ายชัดเจนการนำเสนอนโยบายก็ชัดเจนมีการนำเสนอนโยบายแต่ละพรรคมีจุดเด่นมีข้อแตกต่างหรือข้อที่เห็นได้ชัดเจนว่าพรรคนี้มีแนวความคิดแบบนี้พรรคนี้มีแนวความคิดแบบนี้
อืม อืม
ผมก็ยังรู้สึกว่าเมืองไทยเนี่ยต้องทำให้พรรคการเมืองมันน้อยลง
อืม
การเมืองจะเข้มแข็งและประเทศจะพัฒนา
อืม
เพราะฉะนั้นในบางยุค การนำเสนอของนโยบายบางพรรคที่เป็นพรรคใหญ่
ครับ
นะครับก็จะสอดคล้องกับ ภาวะเศรษฐกิจหรือภาวะโลกหรือภาวะของคนไทยในขณะนั้น
ครับ
เขาก็อาจจะได้รับการเลือกตั้งมาเป็นรัฐบาล
อืม
แต่วันหนึ่งเกิดเหตุอะไรหรือมี ภาวะเศรษฐกิจหรือมีความต้องการที่จะ อยากจะประนีประนอมหรืออยากจะ เดินไปอีกแบบหนึ่งเนี่ย
ครับ
มันมีพรรคทางเลือกเป็นพรรคที่สองมาเพราะฉะนั้นเหมือนกับอเมริกาก็เดโมแครตรีพับลิกันเดโมแครตรีพับลิกันผลัดกันเป็นผลัดกันมานะครับบางพรรคก็
อืม อืม
พรรคประชาชนกับพรรคบางทีคอมมิวนิสต์ก็ผลัดกันขึ้นผลัดกันมาเพราะฉะนั้นนี่แหละครับผมว่าถ้าเราพรรคการเมืองเราน้อยลงมีทิศทางในการขับเคลื่อนประเทศที่ชัดเจนผมว่าประชาชนเลือกง่ายและเข้าใจและเลือกง่ายและเข้าใจแล้วก็คือ
อืม อืม อืม
พรรคการเมืองจะเข้มแข็ง
การมีหลายพรรคอำนาจต่อรองก็เกิดขึ้น
อืมพรรคเล็กใช่ไหมฮะ
บางครั้ง บางครั้งอำนาจต่อรองก็มีมากขึ้นพอมีมากขึ้นบางครั้งพรรคใหญ่เนี่ยต้องการทำนโยบายแบบเนี้ยจะเดินไปแบบเนี้ยแต่พรรคเล็กก็บอกว่าเอ้ยของฉันฉันมีฐานเสียงของฉันแบบนี้ฉันขอทำตรงนั้นตรงนี้ซึ่งมันไม่ใช่แนวทางที่ประเทศชาติจะเดินไปข้างหน้า
อืม อืม
มันก็เหมือนกับทำงานแทนที่เราจะไปทิศทางเดียวกันว่าเป้าหมายเราจะพัฒนาแหล่งน้ำกับถนนนะปีนี้
ครับ
มีนโยบายตั้งงบประมาณจะไปทางนี้แต่บางพรรคบอกเอ้ยฉันอยากทำตรงนั้นนี้บางทีมันก็ดึงไปดึงมาเพราะฉะนั้นการดึงไปดึงมามันก็อาจจะทำให้การขับเคลื่อนประเทศไปข้างหน้า
อืม อืม
ตามเป้าหมายที่แต่ละพรรคเนี่ยกำหนดไว้เนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้ตามที่พูดหรือที่ออกนโยบายไว้เพราะมันจะมีการเจรจามีการ
อืม อืม
ต่อรองกับพรรคเล็กๆเขาก็อยากได้ฐานเสียงของเขา
อืม อืม
เขาก็ต้องทำนโยบายที่เขาหาเสียงกับประชาชนของเขาไว้เหมือนกันเพราะฉะนั้นนโยบายของรัฐบางทีก็ต้องเอ็นเอียงไปช่วยพรรคร่วมรัฐบาลเพื่อให้เขาได้รับโอกาสบ้าง
อืม อืม
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าทุกพรรคมันเหลือพรรคน้อยอันนี้มันชัดเจนไปก็ไปที่ทางเดียวกัน
อืม
เอาเรื่องนี้เอาเรื่องนี้เน้นไปเรื่องนี้เอาเรื่องการคมนาคมเอาเรื่องนี้ไปเรื่องนี้มันจะมีทิศทางที่แน่นอนกว่า
อืม เรียกว่า จะมีเอกภาพในการดำเนินงานของรัฐบาลมากกว่า
ใช่ถูกต้อง ครับและเสถียรภาพก็จะมั่นคงด้วย
อืม อืม พอฟังอย่างนี้แล้วเนี่ย ก่อนที่จะไปพูดถึงนโยบายที่ท่านจะใช้หาเสียงในคราวนี้นะฟังอย่างนี้แล้วเนี่ย
ครับ
โอ้ชวนให้นึกถึงคำถามที่ว่าเคยมีกระแสข่าวเรื่องการโยกย้ายพรรค
ครับ
นะครับของ เรียกว่าจะใช้คำว่าโยกย้ายพรรคก็ของท่านไพฑูรย์ก็คงไม่ถูกต้องเรียกว่ามีผู้ที่มาเชิญชวนท่าน
ครับ
ไปอยู่พรรคอื่นพรรคเล็กพรรคอื่น ตรงนี้คุณนราพัฒน์เนี่ย ในฐานะที่เป็นบุตรชายของ ท่านไพฑูรย์แก้วทองเนี่ย
ครับ
จะ มีคำตอบให้กับเรื่องนี้อย่างไรบ้างไหมครับ
คือเรื่องพรรคการเมืองอย่างที่ผมบอกว่าพอมันหลายพรรคเนี่ยการเมืองประเทศไทยเนี่ยเติบโตมาเนี่ยค่อยๆเติบโตมา
ครับ
จากพรรคเล็กๆแต่ก่อนนี้ก็มีพรรคใหญ่อย่างพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยแน่นอนเก่าแก่มีมานานแต่ก็จะมีพรรคเล็กๆเกิดขึ้นมา
ครับ ครับ ครับ
ผม จากถ้าเกิดถามว่าบางคนเนี่ยเอ๊ะท่านไพฑูรย์เนี่ยไปอยู่หลายพรรคนะ
ครับ
มีหลายพรรค
ครับ
นะครับตั้งแต่เล่นการเมืองมาเนี่ยแต่ถามว่าท่านไม่ได้ย้ายไปตามกระแสหรือไปตามที่พรรคนั้นเชิญพรรคนี้ชวนแต่ท่านไพฑูรย์เนี่ยคุณพ่อเนี่ยเริ่มการเมืองตั้งแต่สมัยพลังใหม่
ครับ อืม ครับ
ก็เป็นการรวมกลุ่มของคนกลุ่มหนุ่ม
ครับ
ซึ่งจะมาต่อสู้เรียกร้องทางประชาธิปไตย
ครับ
ท่านก็เกิดมาจากพลังใหม่ตอนปี 18 ตอนนั้นนะครับ
อืม
เมื่อตอนนั้น กลุ่มเขาเรียกกลุ่มยังเติร์กนะก็สนับสนุนกันมาประชาธิปัตย์แทบจะเกือบที่จะต่อสู้กับพรรคพลังใหม่ไม่ พลังใหม่ตอนนั้นไม่ได้เพราะเป็นกลุ่มยังเติร์ก
ครับ ครับ
แต่ปรากฏว่าตอนนั้นค่อนข้างจะรุนแรงมีเรื่องของการขว้างระเบิดที่พรรคบ้างอะไรบ้างเพราะว่าได้สสมาจำนวนเยอะเลยในกรุงเทพ
ครับ
นะครับนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่คุณพ่อเข้ามาการเมืองเสร็จแล้ว ถามว่าพรรคต่อไปที่ไปเนี่ย ก็เป็นการไปสร้างพรรคเพราะตอนนั้นพอพรรคพลังใหม่ของคุณพ่อเนี่ย
ครับ
ก็ถูกโจมตีมาพอสมควรแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงพรรคก็ยุบไปเล็กไป
อืม ครับ
นะครับคุณพ่อก็ไปตั้งพรรคใหม่
อืม
ก็มีคนจะชวนเนี่ยชวนไปตั้งพรรคใหม่ไปตั้งชักพรรคชาติไทยพัฒ
อืม
อะไรนะประชาธิปไตยชาติประชาธิปไตย
อืม
พลเอกเกรียงศักดิ์ไปตั้งพรรค ราษฎร
อืม
ไปตั้งพรรคความหวังใหม่
ครับ
มีแต่ไปตั้งพรรคนะคุณพ่อเนี่ย
ผู้ก่อตั้งเหรอฮะ
เป็นผู้ก่อตั้งเป็นแนวร่วมกับเขาตลอดแต่ไม่เคยไปย้ายพรรคไปที่ไหนมีแต่ว่า
ครับ ครับ อืม
ชวนไปก่อตั้งพอแนวทางตรงนี้มันดูแล้วถูกกดดันไปไม่ได้
อืม
คนนั้นก็มาไปตั้งพรรคใหม่แนวทางนี้ไปตั้งพรรคใหม่กันไปเรื่อยๆเพราะงั้นคุณพ่อเนี่ยเป็นผู้ที่ริเริ่มก่อตั้งพรรคมาโดยตลอดแม้กระทั่งตอนอยู่ความหวังใหม่ท่านชวลิตมาชวนเนี่ยคุณพ่อก็มาอยู่ความหวังใหม่ก็คือเป็นรองหัวหน้าพรรคเป็นผู้ก่อตั้งพรรคเพราะงั้นท่านก็ไม่ค่อยจะเปลี่ยนพรรคบ่อยหรอกแต่ไปจัดตั้งพรรคบ่อย
อืม ครับ อ๋อ
นะครับคราวนี้มาอยู่วันหนึ่งก็ทราบ ตอนนั้นก็คือการแข่งขันในจังหวัดพิจิตรมันก็มีความหลากหลายตอนนั้นท่านพลตรีสนั่นท่านประดิษฐ์ก็อยู่ประชาธิปัตย์
ครับ ครับ
คุณพ่ออยู่ความหวังใหม่ก็ต่อสู้กันค่อนข้างจะรุนแรงเหมือนกันนะครับเราก็ได้เป็นสส
ครับ
ท่านอดุลตอนนั้นยังอยู่กับเราด้วยซ้ำไปอยู่ความหวังใหม่ก็ได้เป็นสสมันก็เลยมีการต่อสู้ไปนะครับก็ผู้ใหญ่ก็คงคุยกันนะท่านพลตรีสนั่นก็เลยบอกว่าแหมเราพิจิตรเราน่าจะสามัคคีน่าจะมารวมกัน
อืมครับ อืม
ก็เลยชวนคุณพ่อย้ายมาอยู่ประชาธิปัตย์นั่นเป็นครั้งแรกที่คุณพ่อย้ายพรรคที่ไม่ได้ก่อตั้งพรรคเป็นการย้ายพรรค
อืม ครับอืม
นะครับเนื่องจากความหวังใหม่ตอนนั้นเนี่ย ท่านชวลิตบอกว่าจะเดินทาง300,000 ลี้เพื่อจะเป็นนายกแต่ปรากฏว่าท่านไปได้ไกลแล้วแหละเหลืออีกไม่กี่เส้นทางเดินอีกไม่นานเนี่ย
ครับ
ท่านใจด่วนใจเร็วไปนิดนึงตอนที่ว่ามีกลุ่มนั้นกลุ่มนี้รวมตัวกันมาจะมาช่วยให้ท่านเป็นนายกเร็วขึ้น
ครับ อืม อืม
นะครับคุณพ่อมองแล้วว่าตรงเนี้ยมันไม่ใช่แนวทางที่ถูกต้อง
ครับ
คุณพ่อจึงเดินออกจากพรรคประชาธิปัตย์จากพรรคความหวังใหม่
ครับ
นะครับเพราะว่า ถ้ามารวมกลุ่มก๊กนั้นก๊กนี้มารวมกันท่านได้เป็นท่านถามเลยว่าจะอยู่กี่วันจะอยู่กี่เดือน มันจะต้องมีปัญหาภายในเยอะเพราะมันมาจากความหลากหลาย
อ๋อ
นะครับคุณพ่อก็เลยได้ตกลงกับท่านพลตรีสนั่นเลยย้ายมาอยู่ประชาธิปัตย์นั่นเป็นครั้งแรก
ครับ อืม
นะครับเมื่อมาอยู่ประชาธิปัตย์ครั้งแรกปั๊บนั่นแหละครับเส้นทางการเมืองผมก็เริ่มขึ้นที่พรรคประชาธิปัตย์
หลายสิบปีแล้วมั้งครับเนี่ย
ก็ประมาณปี 40
ปี40 5 54ก็14ปีอย่างน้อย
10 กว่าปีเพราะฉะนั้นพอเมื่อประมาณนั้นเนี่ยพอเริ่มมาเป็นประชาธิปัตย์แล้วเนี่ยผมก็มีโอกาสได้เข้ามา
ครับ ครับ
ผมก็บอกว่าตอนปี 42 เนี่ยผมเริ่มลงพื้นที่
ครับ
ครั้งแรก
อืม
2 ปี 42 43 จนมีการเลือกตั้งเมื่อปี
ครับ
44 ถึงได้มาลงเลือกตั้ง
อืม อืม
เพราะฉะนั้น การเคลื่อนย้ายหรือการย้ายพรรคตรงนี้นะครับ ผมก็บอกว่าถ้าสส ย้ายไปด้วยอุดมการณ์ มันก็คงไม่ใช่เรื่องเสียหาย
อืม
แต่ถ้าเกิดย้ายไปด้วยเหตุผลอื่นอันนี้ก็คงจะต้องไปว่ากัน
อืม
นะครับก็ไปแล้วแต่นานาจิตตัง
อืม
แต่ผมถึงบอกว่าผมยังอยากเห็นในความรู้สึกนี่ถ้าเกิดไม่ได้เป็นนักการเมืองเป็นประชาชนทั่วไปเนี่ย
ครับ จะพูดว่าไงครับ
ผมก็อยากเห็นว่าการเมืองน่าจะมีแค่สัก2 หรือ 3 พรรค
อืม
เป็นพรรคทางเลือกพอแล้ว
อืม
มีพรรคเยอะๆผมก็ว่ามันทำให้ประเทศชาติมันเดินไปช้า
อืม
เพราะมันขัดแย้งกันเยอะต่อรองกันเยอะ
ครับ
อาจจะไม่ใช่ต่อรองในเรื่องของไม่ดีนะครับอาจจะเรื่องดีนั่นแหละแต่ว่า
อืม
ทางใครทางมันเหมือนภาคใครภาคมัน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่อยากเห็นว่าการเมืองเป็นจังหวัดนั้นภาคนั้นภาคเหนือต้องอย่างนี้ภาคกลางต้องอย่างนี้อีสานต้องอย่างนี้ผมอยากให้ประเทศไทยมันเดินไปพร้อมๆกัน
อืม ครับ
มันเดินไปด้วยกันเพราะงั้นผมว่าพรรคน้อยๆพรรคเนี่ยแล้วชี้ให้เห็นเลยว่า
อืม
พวกเราพร้อมใจจะเดินทางนี้
ครับ
ก็ไปตามนโยบายที่ว่าเนี่ยผมอยากเห็นอย่างนั้น
อืม ครับอืมขออนุญาตถามคำถามที่อาจจะรู้สึก ยากลำบากในการตอบนิดหนึ่งนะครับว่า ถ้าหากว่าชาวพิจิตรเขต2เนี่ยเลือกประชาธิปัตย์แล้วเนี่ยนะครับ ประชาธิปัตย์ได้มีโอกาสสมมุติว่าได้มีโอกาสจัดตั้งรัฐบาลได้คะแนนเสียงเป็นอันดับหนึ่งเนี่ย ความสงบความปลองดองบรรยากาศของบ้านเมืองเราในวันนั้นเนี่ย อาจจะดีขึ้นไหมครับเพราะว่าวันนี้ต้องยอมรับว่าก็ยังมีแบ่ง สีเสื้อเนี่ยก็ยังไม่เลิกลา
ครับ
นะครับ
ครับ ผมว่าตรงนี้ท่านต้องทบทวนและย้อนดู ภาวะความเป็นผู้นำของท่านหัวหน้าพรรคหรือท่านนายกรัฐมนตรี
ครับ ครับ
ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในอดีตจะมีกี่สีจะมีอะไรก็แล้วแต่
ครับ
นะถ้าย้อนไปนะก็คงจะเป็นเรื่องความเห็นบางคนก็ถูกต้อง บางคนก็บอกไม่ถูกต้อง
อืม
ความผิดของท่านอดีตนายกบางคนก็บอกว่าถูกกลั่นแกล้งบางคนก็บอกว่า
อืม
ก็มันเป็นเหตุจริงๆมันมีเหตุและมีผล
ครับ
ถูกผิดเราไม่ว่าเราไม่มาพูดตรงนี้ก็เป็นเรื่องของ
ครับ
กฎหมายหรือเรื่องของศาลหรือเรื่องความยุติธรรมที่จะต้องไปดำเนินการ
ครับ ครับ
แต่เราเห็นอยู่อย่างหนึ่งว่า ประชาธิปัตย์โดยท่านอภิสิทธิ์เป็นหัวหน้าพรรคเนี่ย
ครับ
ท่านมีภาวะผู้นำสูง ถามว่ามีความขัดแย้งเกิดขึ้นมันไม่ใช่ความขัดแย้งที่เกิดมาจากประชาธิปัตย์ ความขัดแย้งที่แบ่งสีแบ่งข้างมันเกิดจากกลุ่มพี่น้องพันธมิตรที่ออกมาต่อต้าน
อืม
อาจจะมีบอกว่าอาจจะมีส่วนหนึ่งของประชาธิปัตย์ไปร่วมกับพันธมิตร แต่นั่นหมายความว่านั่นคือมีความคิดเห็นตรงกันแต่ประชาธิปัตย์ไม่ใช่พันธมิตร
อืม
เหลืองคือเหลืองประชาธิปัตย์คือประชาธิปัตย์แต่บางทีประชาธิปัตย์กับพันธมิตรที่ถูกมองตอนนั้นก็เพราะว่าเห็นตรงกัน ว่าสิ่งที่ อดีตที่อดีตท่านนายกมาเนี่ยมันมีข้อสงสัยจริงๆ
อืม
อย่างที่เขาถูกกล่าวหา
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่ามีมวลชนของประชาธิปัตย์ไปร่วม
อืม
แต่วันหนึ่งพอทุกอย่างมัน ถูกกระบวนการมาเสร็จสิ้น
ครับ
กลุ่มประชาธิปัตย์ก็คือประชาธิปัตย์กลุ่มพันธมิตรก็คือกลุ่มพันธมิตร
ครับ
อันนี้ก็แยกแยะกันอย่างชัดเจน
อืม
แต่ดูการบริหารของท่านนายกว่า2 ปีที่เป็นนายกรัฐมนตรีมา
ครับ
ท่านถูกทั้งประทุษร้ายเหมือนกับถ้าพูดไปง่ายๆคือเหมือนจะถูกเอาชีวิต
อืม
มีการทุบรถมีการแทงหลังคามีภาพที่เห็นมาชัดเจน แต่ด้วยความอดทนด้วยความนิ่ง
ครับ
นะครับผมก็เห็นท่านบริหารประเทศมา
อืม
วันนี้ความขัดแย้งผมก็ว่าลดลงไปเยอะ
อืม
วันนี้ความรุนแรงก็ลดลงไปเยอะ
อืม
จากการที่ท่านแก้ปัญหาท่านพยายามให้คนที่มาชุมนุมทั้งหมด
ครับ
บอกเลยท่านบอกว่าท่านเคารพสิทธิ์
ครับ
ถ้าการชุมนุมนั้นเป็นการชุมนุมโดยสงบ
อืม
ท่านเคารพสิทธิ์
ครับ
วันนี้ มันมีกลุ่มอื่น
อืม
ที่นอกเหนือจากพวกท่าน
ครับ
แฝงเข้ามา
อืม
แล้วมาสร้างความวุ่นวาย
ครับ
และมาใช้ กำลัง
อืม
และมาใช้ความรุนแรง
ครับ
มีการเผาบ้านเผาเมืองมีการอะไรสารพัดเนี่ย
อืม
ท่านบอกว่าท่านต้องจัดการกลุ่มนี้
อืม
เมื่อท่านจัดการกลุ่มนี้ท่านก็ขอให้พี่น้องประชาชนตรงนี้กลับบ้าน
อืม
ท่านก็จัดการแก้ปัญหา
อืม
นี่คือภาวะผู้นำทั้งที่ท่านถูกโอ้โหสารพัดเลยแต่ในขณะเดียวกันแทนที่ท่านจะมา
อืม
ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องความขัดแย้งตรงนี้
ครับ
ท่านบอกท่านไม่เอาละ
อืม
ท่านเปลี่ยน มาเอาประเทศเดินไป
ครับ
ข้างหน้า
อืม
ท่านก็มาดูเรื่องนโยบายต่างๆเดี๋ยวคงได้พูดกันในรอบที่2เนี่ยว่านโยบายมีอะไรบ้างและ2 ปีท่านทำอะไรไปบ้าง โดยที่ท่านไม่สนใจว่าปัญหาความขัดแย้งจะเป็นยังไงท่านบอกท่านรับฟังทุกฝ่าย
อืม
ท่านจะเป็นคนของเป็นนายกของคนทุกคน ท่านก็เดินหน้านี่คือวิสัยทัศน์เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าหลังจากการเลือกตั้ง
ครับ
ถ้าประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาล
อืม
ความวุ่นวายความขัดแย้งอาจจะคงยังมีแต่จะไม่มากนะ
อืม
แล้วก็ท่านจะให้ความยุติธรรม ผมก็เชื่อว่าประเทศมันจะเดินไปข้างหน้า
อืม
เดินไปตามนโยบายที่วางไว้
ครับ
คงจะไม่กลับไปสู่ความขัดแย้ง
อืม
ในขณะเดียวกันอันนี้ก็ไม่รู้เป็นการคาดคำนวณของผม
ครับ
ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นรัฐบาล
ครับ
โอ้โหผมว่ามันเยอะหลายเรื่องที่เขาจะต้องทำที่เขาจะต้องแก้กฎหมาย
อืม อืม
จะกลับมาไหมจะให้กลับมาจะแก้กฎหมายจะถูกจะผิดจะอะไร
นิรโทษกรรม
มัน อาจจะนิรโทษกรรมจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
มันยังมีคนอีกหลายหลากที่คิดต่างกัน
อืม
เพราะงั้นถ้าเขาเป็นและเขาเอาดึงเรื่องนั้นมาเป็นหัวใจในการบริหารประเทศผมว่าวุ่นแน่
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดเขาเป็นแล้วเขา ไม่ไปแตะต้องตรงนั้น
อืม
บริหารประเทศตามนโยบายที่ว่าไว้
ครับ
ผมว่าอันนี้ก็ของเขาก็ยังไปได้
อืม
นะเพราะฉะนั้นปัญหาความขัดแย้งจะเกิดหรือไม่เกิดมันอยู่ที่รัฐบาลเที่ยวหน้า จะเอาเรื่องอะไรเป็นสำคัญถ้ารัฐบาลเอาเรื่องของผลประโยชน์ประชาชนเดินไปข้างหน้าทำงาน
ครับ
ผมว่าไม่มีปัญหาประชาธิปัตย์เป็นก็ได้
ครับ
พรรคตรงข้ามเพื่อไทยเป็นก็ได้
อืม
แต่ท่านต้องไม่เอาไอ้ประเด็นความขัดแย้งมาเป็นเงื่อนไขหรือมาจุดประกายให้มันแตกแยกอีก
ครับ
แค่นั้นเองผมเชื่อว่ารัฐบาลเที่ยวหน้าจะบริหารประเทศไปข้างหน้าได้ไม่ว่าพรรคไหนจะเป็นรัฐบาล
อืม
แต่ต้องหลีกเลี่ยง จุดที่คนยังพูดถึงแล้วมันยังหาคำตอบไม่ได้ว่าใครถูกใครผิด
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมยังเชื่อว่าประเทศยังเดินไปข้างหน้าได้ครับยังมีความหวังอยู่ครับ
มีความหวังนะครับผมก็เชื่อว่าทุกฝ่ายนะฮะประชาชนทุกฝ่ายทุกคนในประเทศไทย
ครับ ครับ
มีความมุ่งหวังนะครับมีเจตนาที่ดีที่จะช่วยกันทำให้บ้านเมืองเราเนี่ยนะครับมีความสงบสุขแล้วก็สมัครสมานสามัคคีสามารถพัฒนาประเทศชาตินะครับ แข่งขันกับต่างประเทศได้นะครับต้องยอมรับว่าเราก็ชะลอตัวในเรื่องของ การเจริญเติบโตในหลายๆเรื่อง
ใช่ ต้องครับ
หลายๆด้านมาระยะหนึ่งแล้ว
ครับ
นะครับต้องยอมรับจุดนี้เหมือนกัน พอพูดถึงเสื้อเหลืองแล้วเนี่ยนะครับอยากจะเรียนถามอีกนิดเดียวครับว่า ในเที่ยวนี้เนี่ย เสื้อเหลืองรณรงค์โหวตโน
ครับ
นะครับ เมื่อสักครู่ท่านก็ได้กล่าวถึง คนในพรรคประชาธิปัตย์ที่เข้าไป เรียกว่าไปมีส่วนร่วมกับเสื้อเหลืองซึ่งตรงนั้นอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับ แต่ว่ามวลชนเนี่ยจะถูกเสื้อเหลืองเนี่ยนะครับแบ่งไปไม่ว่าจะเป็นโหวตโนนะครับ ตรงนี้เนี่ยท่าน <coughs> หนักใจไหมฮะเพราะว่าฐานเสียงเดิมของประชาธิปัตย์เนี่ยอาจจะไปผสมปนกับเสื้อเหลืองแต่ตอนนี้เสื้อเหลืองเขาชัดเจน ในเรื่องของการโหวตโน
ครับ ครับ ผมพูดตอนต้นแล้วว่า เสื้อเหลืองหรือกลุ่มพันธมิตรเขาก็คือกลุ่มพันธมิตรประชาธิปัตย์ก็คือประชาธิปัตย์
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นถามว่าฐานเสียงหรือคะแนนเสียงเนี่ยจริงๆนะถ้าพูดตรงๆแล้วมันไม่เกี่ยวข้องกันเลย
ครับ
เพียงแต่ว่า วันนั้นมันเหมือนกับว่ามันมีเรื่องที่โดนใจเหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นฐานเสียงประชาธิปัตย์เลยเข้าไปร่วมกับเสื้อเหลือง
ครับ
แต่ก็ไม่ได้ว่าเขาเป็นเสื้อเหลืองเพราะฉะนั้นวันนี้จะบอกว่าเสื้อเหลืองจะโหวตโนหรืออะไรมีผลต่อพรรคประชาธิปัตย์ไหม
ครับ
ผมว่าไม่มีผล
ครับ
เพราะผมก็ยังเชื่อว่าคนที่รักประชาธิปัตย์ เขาก็รักประชาธิปัตย์ และเป็นฐานเสียงประชาธิปัตย์ก็ยังเป็นฐานเสียงประชาธิปัตย์ เพียงแต่ว่าวันนั้นเขาไปเพราะว่าเขาเห็นว่ากลุ่มพันธมิตรพูดแล้วมันโดนใจเขาเขาก็เลยไปร่วมแต่วันนี้เขาก็กลับมาเป็นคนของประชาธิปัตย์
อืม ครับ
ส่วนคนของกลุ่มพันธมิตรเขาก็เป็นกลุ่มที่เขาก็มีอยู่กลุ่มหนึ่งที่เหนียวแน่น
อืม
และเขาก็ชัดเจนเขาก็ไม่ใช่คนของประชาธิปัตย์เวลาถึงเวลาเขาก็ต่อว่าประชาธิปัตย์พอสมควร
อืม
ต่อว่าคนอื่นเขาก็ต่อว่าเพราะฉะนั้นคนกลุ่มของเขาก็จะเป็นกลุ่มเฉพาะกิจของเขาเป็นกลุ่มเฉพาะของเขาเพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกับเราเพราะฉะนั้นเขาจะโหวตโนหรือไม่โหวตโนก็เป็นสิทธิ
ครับ อืม อืม อืม
นะครับเพราะระบบประชาธิปไตยไปลงคะแนนได้เขาก็มีช่องให้กาไม่ลงคะแนน
ครับ ครับ อืม
ก็อยู่ที่ว่าเขาเชื่อว่าอย่างไรถ้าพี่น้องประชาชน ที่เป็นเสื้อเหลืองเขาเชื่อว่า นักการเมืองที่จะเลือกหรือคนที่จะเลือกเนี่ยมันไม่ถูกใจมันไม่เหมาะสมเขาก็มีสิทธิ์ที่จะกาเพราะฉะนั้นผมยังมั่นใจว่ากลุ่มพี่น้องที่คิดว่าจะประชาสัมพันธ์ว่าไม่ลงคะแนนหรือโนโหวตเนี่ยก็จะเป็นแค่กลุ่มเล็กๆที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของพันธมิตรจริงๆ
อืม ครับ
แต่กลุ่มที่เป็นนักกลุ่มอื่นอาจจะเป็นของประชาธิปัตย์อาจจะเป็นของพรรคชาติไทยของพรรคอื่นๆเนี่ยที่เคยเข้าไปร่วมเนี่ยเขาก็จะกลับไปอยู่เป็นฐานเสียงของแต่ละพรรคเหมือนเดิม
อืม อืม อืม
ซึ่งไม่เกี่ยวกับกลุ่มพันธมิตรเพราะฉะนั้น
อืม
โหวตโนคงมีผลเพียงเล็กน้อยนะครับแต่ถ้าถามว่ารณรงค์ได้นะครับก็อยากจะฝากไปบอกว่า
อืม ครับ
จริงๆแล้วนะครับ
อืม
คงจะต้องช่วยกันดูทิศทางของประเทศ
อืม
ถ้าท่านคิดว่าแนวทางที่ประชาธิปัตย์ทำมามันพาประเทศเดินไปข้างหน้า
ครับ
ก็เสียดายคะแนนที่ท่านจะไปกาว่าไม่ลงคะแนน ก็จริงๆแล้วก็เอาคะแนนตรงนี้ถ้าให้ประชาธิปัตย์เราก็มีโอกาสเป็นพรรคอันดับหนึ่งในการจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็เดินหน้าทำหน้าที่ทำงานต่อไปเหมือนที่ท่านนายกทำมา2 ปี
อืม
ครับ
อ้าวนะครับกำลังดุเดือดเข้มข้นทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับเราก็กำลังสัมภาษณ์นะครับเราอยู่กับท่านนราพัฒน์แก้วทองนะครับซึ่งในเทปแรกนี้นะครับเราก็ได้พูดคุยไปในเรื่องของประวัติในเรื่องของ การดำเนินงานในที่ผ่านๆมานะครับเรื่องของ แนวการทำงานนะในช่วงหน้านะครับในเทปหน้าเราจะได้พูดถึงนโยบายแล้วนะครับว่ามีนโยบายที่จะทำงานให้กับ ชาวพิจิตรนะฮะนโยบายต่างๆของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับจะสะท้อนมีผลโดยตรงกับชาวพิจิตรอย่างไรบ้างนโยบายอะไรบ้างนะครับที่มีผลโดยตรงนะครับ เราจะกลับมาในช่วงหน้านะครับช่วงนี้เดี๋ยวพักกันก่อนครับ